โทษในกามเนี่ยโทษของกิเลสกามโทษของวัตถุกามเนี่ยไม่มีพวกเราเห็นว่าไม่มีโทษนะอย่าลืมนะเราเห็นอย่างนี้จริงๆราคะโทสะโมหะมานะทิฏฐิเนี่ยไม่มีโทษสีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะไม่มีโทษใช่ไหมเราเห็นว่าไม่มีโทษนะ การมีทรัพย์การมียศการมีบ้านการมี ที่นาที่ดินมีข้าทาสบริวารทั้งหลายเราเห็นว่าไม่มีโทษหรอก ใครเห็นว่ามีโทษบ้างอะ ใครเห็นว่ามีภรรยามีโทษใช่ไหมมีแฟนมีโทษ ไม่เห็นว่ามีโทษไอ้กิเลสกามที่ฝังในใจเราเนี่ยเราไม่เห็นว่ามีโทษหรอกเราจึงแสวงหา ดิ้นรนกระเสือกกระสนหากันยังไม่จบไม่สิ้นเพราะเราเห็นว่ามันเป็นคุณเราไม่ได้เห็นว่ามีโทษใช่ไหมเรายึดมั่นถือมั่นว่าถ้ามี บริวารมากๆดี มีทรัพย์มากๆดีมีบ้านมากๆดีมีรถมากๆดี มีข้าวของเงินทองมากๆดี ยิ่งมีมากเท่าไหร่ดีเท่านั้นไม่เห็นว่ามันมีโทษด้วยใช่ไหมถ้าเห็นว่ามีโทษจะทำกันอย่างนี้ได้ไงไม่เห็นว่ามีคุณ <laughs> มันเป็นแบบนั้นจริงๆ ก็สนุกสนานก็บอกว่า อ้าว หญิงกับชายก็สนุกสนานกัน วิ่งเที่ยวหากันเนี่ย หญิงต่อหญิงชายต่อชาย ใช่ไหม สารพัดเนี่ย ชายรักหญิงหญิงรักชายชายรักชายหญิงรักหญิงเนี่ย ที่เที่ยววิ่งหากันอยู่ทุกวันเนี่ยอันนี้เราเห็นว่ามีโทษเราเห็นว่ามีคุณเห็นว่ามีโทษเราเห็นว่ามันมีคุณเราไม่ได้เห็นว่ามีโทษหรอก ใช่ไหมล่ะเนี่ยอายุน้อยๆก็มีแล้วเหมือนสามเณรตอนเป็นฆราวาสเนี่ยมีแล้วมีแฟนแล้วเงี้ย ตอนเป็นฆราวาสใช่ไหมล่ะมาเล่าให้พระอาจารย์ฟังเขามีแล้ววันก่อนก็มีโยมคนหนึ่งมามีลูกคนหนึ่งอายุ10 กว่าอายุ14มีแฟนแล้วอายุ12ก็มีแฟนยังเลี้ยงตัวเองไม่ได้เลยมีแฟนฟังแล้วกุ้มใจ <laughs> กุ้มใจ ใช่ไหม เขามีกันแล้วเขาก็เห็นว่ามันไม่มีโทษ เราเคยบอกเขาไหมเคยสอนเขาไหมว่ามันมีโทษเดี๋ยวก็บอกว่าทำไมพ่อมีแม่มีก็โอ้โหเป็นเรื่อง แล้วก็บอกว่านั้นการที่ได้สัมผัสนะการที่ได้เห็นเพศตรงกันข้ามได้ยินเสียงเพศตรงข้ามได้สัมผัสได้กินอาหารได้เกี่ยวข้องกันและกันต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยมันเป็นความสุขว่าฉะนั้นกรณีอย่างนี้ก็ว่า เขาไม่เห็นว่ามันมีโทษหรอกเขาเห็นว่ามันเป็นสุขพระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสบอกว่า กามบางอย่างเนี่ยข้อปฏิบัติที่ยึดมั่นในธรรม เป็นธรรมที่เป็นสุขในปัจจุบันแต่มีทุกข์เป็นผลในอนาคตมันเป็นอย่างนี้เนี่ยวันๆก็มายุ่งกับเรื่องแบบนี้ ไอ้เรื่อง อะไรก็ไม่รู้เขาไม่เบื่อกันเลยอ่ะเขาไม่เบื่อของที่มัน แบบนี้เลยอ่ะที่มันเขาพร้อมที่จะไปอยู่ด้วยกันอีกนะเขายังยินดีในการเกิดยินดีในกามแล้วเขาไม่เห็นอนาคตภัยด้วยนะว่าภัยที่จะตามมายังไงเขาจะเดือดร้อนยังไงเป็นต้นอะไรเนี่ยอย่าเนี่ยที่อยู่ด้วยกันเนี่ยอย่าเสียชีวิตนะเสียชีวิตอีกฝ่ายนึงมันก็นอกใจแล้วหายใจไว้ อย่าเพิ่งเสียชีวิตนะพยายามหายใจไว้ หายใจไว้เดี๋ยวมันก็เปลี่ยน ลักษณะอย่างนี้เขาเรียกตัณหาจริตคนตัณหาจริตจะอยู่คนเดียวไม่ได้ต้องมีที่พึ่งตลอดจะ เมื่อสุขเวทนาหายก็วิ่งหาสุขเวทนาอยู่ล่ำไปเข้าใจไหมฉะนั้นจะเป็นแบบนี้แต่ถ้ากลุ่มทิฏฐิจริตจะสมาทาน กูรักเดียวใจเดียวกูรักเดียวใจเดียวมันยึดมั่นมันอย่างนั้นถ้าตั้งทิฏฐิแรงๆอย่างนี้นะจะรักเดียวใจเดียวจะไม่มีอื่นก็จะยึดมันอย่างเงี้ย แต่ถ้าตัณหาจริตเนี่ยอยู่ไม่ได้ เพราะไอ้สุขเวทนามันหายไปแล้วต้องหาสิ่งเสพ ต้องหาภรรยาใหม่หาสามีใหม่ หาอะไรใหม่ขึ้นมามาหาสิ่งเสพตัวเอง นี่กลุ่มตัณหาจริตจะเป็นแบบนี้ ถ้าทิฏฐิจริตเนี่ยไม่ค่อยเปลี่ยน ฉะนั้นอย่าไปบอกว่าแก่แล้วตัณหาจะน้อยลง ตัณหามันจะลดได้ด้วยการเจริญสติปัฏฐาน ถ้าไม่มีสติปัฏฐานสกัดตัณหาไม่ได้ สกัดไอ้ตัวตัณหาไม่ได้ ฉะนั้นคนที่จะไว้ใจได้คือคนละกิเลสได้ ถ้าได้คู่ครองเป็นพระโสดาบันนะไว้ใจได้มันจะไม่มีใหม่หรอกเปลี่ยนไปเลยนะบางคนเนี่ย บางทีมาฟังธรรมะเนี่ยมาฟังอย่างนั้นเองนะ ฟังเพื่อดูจังหวะพอดูจังหวะ พอไปเจอถูกใจไปเสร็จปุ๊บก็ค่อยๆหายไปเลย <laughs> แล้วก็จะไม่มาฟังตาม คือมันเป็นแบบนั้นโอ้น่ากลัวมากตัณหาถึงบอกว่ามันแปลเปลี่ยนได้ตลอดเลยนะไอ้ที่อย่าไปคิดว่าคนอื่นจะเปลี่ยนนะ <laughs> ให้นึกถึงตัวเองว่าอย่าไปคิดว่าวันนี้มั่นคง